โอเคค่ะเพื่อนๆนะคะ มาดามครีมนะคะวันนี้มาดามมีมีตัวผลิตภัณฑ์มาแนะนำมานำเสนอให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ อันนี้นะคะเป็นตัวผลิตภัณฑ์ที่มาดามทานทุกๆ สาม เดือนนะคะ ทานทุกๆ สาม เดือนแล้วก็มันเป็น make in จากฝรั่งเศสนะคะ ถ้าจะให้ดูเนาะเห็นไหมเป็น make in จากฝรั่งเศสเลยนะคะเพื่อนๆซึ่ง skin ตัวนี้นะคะนะคะตัวนี้นะคะเพื่อนเห็นไหมคะมันจะทำให้ผิวเรา เด้งขึ้นจะทำให้ผิวเราแข็งแรงขึ้น และจะทำให้ผิวเราไม่มีริ้วรอย แล้วก็ทานแค่ทุกๆ สาม เดือนนะถ้าแค่ทุกๆ สาม เดือนเท่านั้นมี สิบสี่ ขวดเท่านั้นเพื่อนๆมี สิบสี่ ขวดเท่านั้นเดี๋ยวมาดามแกะให้ดู นะคะ แกะให้ดูเลยว่ามันมีแค่ สิบสี่ ขวดเท่านั้นเพื่อนๆผสมน้ำนิดหน่อย ผสมน้ำนิดหน่อยนะคะ เห็นไหมคะ แค่นี้เองนะคะ มีแค่นี้ นะคะ ยังไงก็เดี๋ยวไปติดตามกันนะว่าอันนี้ตัวนี้มาดามชอบมาก มันเป็นลักษณะดีท็อกผิวแต่ลักษณะทานนะเพื่อนๆแล้วผิวเราจะเนียนจะใสจะวิ้งมาก เวลามาดามจะแบบว่าเหนื่อยๆเพลียๆมาดามจะสั่งละมาดามจะสั่งมาทานแล้วช่วงนี้มาดามอาบแดดบ่อย ผิวมาดามก็จะเสื่อมมาดามก็จะกินตัวนี้นะคะ ยังไงก็มาดามขอขอบคุณทุกคนนะคะนะคะ ยังไงก็ติดต่อมาดามค่ะสวัสดี ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ มาดามครีมนะคะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่า เราเราจะมารีวิวอะไรกันก่อนดี อ่าเป็นมอยเจอไรเซอร์แล้วกันเนาะ เป็นมอยเจอไรเซอร์ที่มาดามครีมพูดแล้วพูดอีกรีวิวแล้วรีวิวอีกค่ะเพื่อนๆ ของขวดแรกสองขวดแรกนะคะสองขวดแรกมาดามให้เป็น Estée Lauder แล้วค่ะเพื่อนๆ ซึ่งถ้าเพื่อนๆไปดูเนี่ยในเว็บหลายๆเว็บในบล็อกเกอร์หลายบล็อกเกอร์ในกูรูหลายๆกูรูก็จะบอกว่า Estée Lauder เป็นอะไรที่ดีมากๆ ซึ่ง เอ เอ็น อาร์ อันนี้นะคะ Advanced Night Repair เนี่ยเป็นสูตรแต่ว่า คิมชอบสูตรสูตรดั้งเดิมมากกว่า อันนี้เขาปรับสูตรมาแล้วหลายหลายครั้งแล้วเพื่อนๆ แต่ว่าอันนี้ก็ยังเป็น my favorite อยู่นะคะ สังเกตได้ว่ามาดามซื้อมาใกล้จะหมดแล้วแหละ อันนี้หมดไปละนะคะ อันนี้ใกล้จะหมดละนะคะเพื่อนๆ ซึ่ง เวลาเพื่อนๆไม่ได้นอนเนี่ยนะคะนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้นอนเนี่ยเพื่อนๆนะคะ ลอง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 ดูว่าเวลาใช้ใช้เนี่ย มันจะดีมากๆเลยเพื่อนๆมาดาม confirm ว่า อ่า เอ เอ็น อาร์ Advanced Night Repair นะคะ ซึ่งซึ่งครีมคิดว่าตัวนี้มันดีนะสำหรับครีมครีมชอบเลยทีเดียวนะ ชอบมากๆนะเพื่อนๆ แล้วก็เวลาครีมไม่ได้นอนเนี่ยครีมทาตัวนี้ไปแบบว่าเขาบอกให้ใช้หนึ่ง หนึ่ง drop สอง drop แต่ว่าตัวมาดามใช้เกินประมาณสักประมาณสักห้า drop นะคะก่อนนอนแล้วตื่นขึ้นมาเนี่ยน่าจะวิงมากตัวเนี้ย confirm เพราะว่าของเขาดีอยู่แล้วด้วยทั้งคุณภาพราคาก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ว่า สามพัน สี่พัน แล้วแต่เลยว่าว่าจะราคาเท่าไหร่นะคะ ก็ไป search ในในอินเทอร์เน็ตเนาะ นะคะ แล้วอีกตัวหนึ่งที่เพื่อนๆถามมาดามพิมมาว่าใช้ night cream อะไร ใช้ night cream อะไร มาดาม confirm ว่ามาดามใช้ night cream ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเอาให้ดู เห็นไหมมาดามใช้จริงนะ ใช้มาหลายกระปุกแล้วด้วยนะคะ อันนี้เป็นเป็นสารให้สารเติมเต็มนะคะ เขาบรรจุสารเติมเต็มเข้าไป อันนี้เป็นของหมอนะคะ เป็นของหมอ ซึ่งกระปุกละประมาณ ยี่สิบ ยูโรมั้งเพื่อนๆนะคะ ก็คือให้ความเติมเต็มให้หน้าเราอิ่มน้ำขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งครีมก็ใช้ตัวนี้นะ เพื่อนๆเป็น night cream ของครีมนะ ซึ่งซึ่งตัวนี้ผลิตผลิตที่ประเทศเยอรมนี ซึ่งครีมชอบมากเลยดีมากๆเวอร์เวอร์แต่เพื่อนบางคนอาจจะทาไม่เข้าหน้าหรืออะไรอย่างนี้ แต่ว่า favorite เลยคือครีมใช้ตัวนี้แล้วมันดีสำหรับครีมนะคะ ซึ่งอีก สอง ตัวที่ถกเถียงกันมากที่ถกเถียงกับมาดามมากนะคะ สอง ตัวนี้นะคะ Oil of Olaz นะคะ สอง ตัวนี้เป็น นะคะเป็นขวดแดงกับขวดขาวอ่ะใช้ง่ายๆนะคะ ตัวนี้นะคะก็ในลักษณะเป็น Super Firming Serum ก็ทำให้หน้าเรากระชับอ่อนวัยนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้เป็น The Smoothing Serum นะคะก็คือ Total Effect เนี่ยมันมีหลาย Total Effect เนาะแต่ว่า สอง ตัวนี้ครีมแนะนำเพราะครีมก็ใช้นะเพื่อนๆครีมใช้ครีมใช้มาตลอด แล้วก็มันทำให้หน้าเราอิ่มอะหน้าเราอิ่มน้ำขึ้นหน้าเราอุ้มน้ำขึ้น ซึ่งในวัยพวกเราก็จะ สามสิบแปด สามสิบเก้า บางคนก็แตะ สี่สิบ ไปแล้วอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งครีมคิดว่า ซึ่งครีมคิดว่าพอมาดูส่วนผสมเนี่ยมันดีนะเพื่อนๆแล้วก็มันมีแมลงวันแล้วก็มัน make in Poland นะตัวนี้ อี ยู ตัวนี้ make in Poland นะคะเพื่อนๆ ซึ่งเดี๋ยวครีมจะเอาตัวนี้ให้ดูนะ Oil of Olaz Total Effect เนี่ยเห็นไหมก็จะเป็นอย่างเงี้ยเพื่อนๆ แล้วครีมก็เป็นอย่างนี้นะเห็นไหมซึมเข้าง่ายมาก ซึมเข้าให้เข้าง่ายเวอร์มากนะคะ แล้วตัวนี้นะคะ ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดูตัวนี้ เนื้อเป็นอย่างนี้เห็นไหมสีแดง เห็นไหมคือแบบซึมเข้าไปเลยเพื่อนๆนะคะ แปลกไหมว่า แปลกไหมว่าเวลาสำหรับครีมครีมคิดว่าการใช้ Oil of Olaz เนี่ยมันจะทำให้หน้าเราหนักไม่หนักเลยนะเพื่อนๆไม่หนักหน้าเลย ซึ่งครีมบางตัวเนี่ยมันหนักมากกว่านี้อีกนะในความรู้สึกครีมอะครีมใช้ สอง ตัวนี้นะเพื่อนๆนะคะ สีแดงนะคะเป็นอะไร firming ทำให้หน้าเรากระชับขึ้นทำให้หน้าเราขาวใสนะคะตัวสีขาวทำให้หน้าเราแบบว่า smoothing ก็คือหน้าเราเนียนเนียนมากสัมผัสเหมือนก้นเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาว่ากันว่าแล้วเพื่อนๆก็ไปลองลองไปหาดูกันเนาะครีมชอบมากทีเดียวเลยตัวนี้นะคะ หลังจากนั้นแล้วนะถ้าใครเป็นสิว ถ้าใครเป็นสิวใช้อ่ะขอแนะนำตัวนี้ตัวหนึ่งตัวนี้เป็นอะโลเวรานะคะ เป็นอะโลเวราเจลเป็นมอยเจอไรเซอร์เพื่อนๆ เวลาเราออกแดดเนี่ยมาดามอาบแดดบ่อยเนี่ยมาดามก็จะใช้ตัวนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นอะไรที่มาดามชอบมากเวลา make in ที่เยอรมนีด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะเพื่อนๆเวลามาดามมาดามออกแดดเนี่ยอาบแดดบ่อยๆเนี่ยเราต้องกลับมาใช้ after sun ใช่ไหมแต่ว่ามาดามใช้ตัวนี้ลงเลยลงทั้งหน้าเลยแล้วผิวมาดามจะไม่ลอกไม่แสบด้วยเวลาอาบแดด ซึ่งมันเป็นในลักษณะจากธรรมชาติ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ gel inside นะถ้าถ้าเราใช้ในลักษณะเจลที่มันเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะทำให้ครีมเราบูดง่าย แล้วครีมมันจะเสียง่าย อันนี้คือเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ ตัวนี้เป็นมอยเจอไรเซอร์ไม่เหนอะหน้า อ่ะเดี๋ยวครีมเอาให้ดู มาดามเอาให้ดู เห็นไหมนางก็จะเป็นเหมือนเนื้อว่านหางจระเข้เลยทาไปเห็นไหม เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมว่ายังไง ดูสิเห็นไหม เห็นไหมดีไหมดีเนาะดีมากๆแล้วก็ ส่วนผสมของครีมหลายยี่ห้อเนี่ยที่เขาบอกว่าเป็นพวกสารเติมเต็มเป็นพวก พวกฟิลเลอร์อะไรเงี้ยเขาก็มีเป็นส่วนผสมอะโลเวราเข้าไป อันนี้ก็เป็นคล้ายๆสเต็มเซลล์เข้าไปอีกนะ มาดามยอมรับว่าแบรนด์นี้ดีมากๆ มาดามใช้แล้วคือไม่ปล่อยเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วถ้าใครเป็นสิว ถ้าใครเป็นสิวตอนมาดามเรียนเป็นเป็น cosmetic กรินที่นี่หรือเป็นในด้านสายเครื่องสำอางนะ ครูที่โรงเรียนที่มาดามเรียนเนี่ยเขาก็จะใช้ เขาจะใช้เป็นในลักษณะ Tea Brow Oil นะครับก็คือในลักษณะ Tea Tree Oil บ้านเรานั่นเองเพื่อนๆเห็นไหมมาดามก็ซื้อมาหลายขวดนะ คือแต้มลงไปในรอยแดง แต้มลงไปบนผิวที่อักเสบเพื่อนๆนะคะ อันนี้มาดาม confirm เลยว่ามันดีมาก ตื่นขึ้นมาผิวยุบอะ ตื่นขึ้นมาบอกว่าสิวยุบรอยแดงหาย คือไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อนะเพื่อนๆ อันนี้มาดามซื้อที่ dm ขวดละประมาณ สี่สิบ กว่าบาทเองนะคะเพื่อนๆยังไงก็ใช้กันนะคะ อันนี้สำหรับส่วนตัวแล้วมาดามว่ามันดีนะ คนอื่นจะว่าไม่ดีก็แต่ว่ามาดามคิดว่ากูรูกูรูหลายคนเขาก็บอกว่า Tea Tree Oil เนี่ยมันดีต่อต่อหน้าเราอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆโอเคนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ถ้าผิวมาดามรู้สึกว่า แห้งมากโดยลักษณะอากาศอย่างวันนี้อากาศหน้าร้อนไม่มีเลยนะเพื่อนๆ วันนี้เป็นลักษณะฟ้าครึมๆนะหลังบ้านมาดามนะ มาดามก็จะใช้นี่ไบไบไบโอ Bio-Oil นะคะเพื่อนๆนะคะ เป็นในลักษณะเจลนะคะ ทาลงไปที่หน้าเลยนะคะเพื่อนๆก็จะได้ในลักษณะ ซึมเข้าไปหน้าเราก็จะรู้สึกว่าไม่แห้งไม่แห้งกร้านนะเพื่อนๆมาดามขอ confirm นะคะดูลักษณะการใช้แล้ว <laughs> คือเป็น favorite เวลามาดามไปที่ไหนเนี่ยจะต้องติดไปด้วยเป็นยาที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับ Bio-Oil กับตัวนี้ นะคะอย่างอื่นขาดได้แต่สองตัวนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะ เนื้อเจลเป็นน้ำมันจริงแต่ว่ามันไม่ มันไม่ มันไม่มันอ่ะ มันสำหรับผิวแห้งนะ แต่มาดามลักษณะบางวันมาดามก็ผิวแห้ง บางวันก็ผิวผสมนะคะ ซึ่งซึ่งมาดามคิดว่ามันดีจริงๆ อ่ะ เริ่มจากสายหอม สายหอม หน้าร้อนปีนี้ มาดาม มาดามหาหนึ่งขวดไม่เจอเป็น <laughs> เป็นน้ำหอมบลูเบอร์รี่สวีทนะของของของบลูเบอร์รี่หายไปไหนก็ไม่รู้หาไม่เจอ อ่ะเดี๋ยวมาดามมารีวิว my favorite เลยนะคะ เป็น Giorgio Armani นะคะ ตัวนี้คือเป็น my favorite ของมาดามเลย มาดามใช้ประจำนะคือเป็นตัวที่มาดามใช้ตลอดเลยนะคะ ตัวนี้สำหรับหน้าร้อนปีนี้มันหอมอะมันหอม มันหอมเปรี้ยวๆ มันหอมแบบก็เสาก็เสามันหอมแบบทะเลนทะเลนนะเพื่อนๆเนาะ confirm นะ ตัวนี้แบบดีมากๆนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มาดามใช้ประจำเวลาไปกินข้าวกลางคืนเนาะ มาดามใช้ Dior ค่ะ เป็น Dior-Jadore นะคะ ซึ่งซึ่งซึ่งเป็น my favorite เดี๋ยวมาดามแกะให้ดู เดี๋ยวมาดามแกะแกะให้ดูเห็นไหม ซึ่ง ซึ่งมาดามชอบมากนะ Dior-Jadore เนี่ย ซึ่งต้องเป็นสูตรดั้งเดิมด้วยนะ สูตรปรับปรุงมาดามก็ไม่ค่อยชอบนะ ต้องเป็นสูตรนี้ด้วยนะ เดี๋ยวแกะให้ดูเลยว่า มันหอมเพื่อนมันหอมผู้ดี มันหอมจากกลิ่นกุหลาบ แล้วกุหลาบของ Christian Dior เนี่ยเขาปลูกในสวนนะเพื่อนๆนะเขาปลูกในสวนเลยนะ นะคะเขาก็จะปลูกในสวนของเขาเลย ถ้ามาดามเคยดูสารคดีนะคะ ซึ่งสาวก Christian Dior มาดามก็ต้องใช้ใช่ไหมอะทำไมอ่ะ โอเคนะคะ ได้แล้วเห็นไหมซึ่ง มาดามชอบมากเห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหมคะ เก๋ไหมคะ Oh my goodness สวยขวดสวย มาดามใช้หลายขวดเลยทีเดียวนะเพื่อนๆยังไงก็มันหอมมันหอมฟุ้งๆมันหอมแบบว่าหอมผู้ดีผู้ดีอ่ะเนาะมาดามชอบนะคะยังไงก็ซัมเมอร์นี้มาดามใช้สองขวดนี้นะคะเพื่อนๆนะคะเป็น Christian Dior กับ Giorgio Armani นะคะซึ่งเป็นมาฟริอันนี้กลิ่นหวานๆอันนี้กลิ่นแบบเปรี้ยวๆซนๆนิดๆนะคะยังไงก็ไปหาค้นหาเอาอ่ะเรามาเริ่มเลยว่าแล้วมาดามใช้อะไรอ่ะอีกตัวหนึ่งครีมครีมที่ขาดไม่ได้มาดามอ้องมาดามอ้องนะคะ ตายสิบนาทีแล้วเห็นไหมเนี่ยอะไรสิบนาทีแล้ว Neutrogena นะคะ Cellular Boost อันนี้มาดามก็ใช้นะเพื่อนๆนะคะ มันจะเป็นในลักษณะเป็นอะไรนะเนี่ยเป็นสารให้เติมเต็มอีกแล้วนะคะแล้วก็เป็น anti นะคะเป็น anti front คือในลักษณะริ้วรอยเลยนะคะเพื่อนตัวนี้ดีมากตัวนี้ดีมากมาดาม confirm นะคะเทียบกับ counter brand ได้เลยเห็นไหมเนี่ยเป็นสีขาวๆเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมมาดามใช้จริงๆนะเห็นไหมเนี่ย oh my goodness ดีจริงๆเพื่อนๆลองไปซื้อดู ไม่รู้ประเทศไทยมีหรือเปล่าแต่ที่ต่างประเทศมีนะคะสิบห้ายูโรมั้งถ้าจำไม่ผิดนะคะอันนี้ต่อหนึ่งหลอดซึ่งมันดีมากๆหอมด้วยหอมละมุนด้วยนะเพื่อนๆนะคะ ซึ่งมาดามชอบมากเลยนะครับชอบจริงๆนะคะเพื่อนๆตัวนี้เนาะ โอเคเข้ามาสู่งานไหนอีกล่ะอันนี้คือลักษณะผมสีบลอนด์อ่ะอุ๊ยมาดามมีผมสีบลอนด์มาดามก็ต้องมีตัวนี้ด้วยนะคะเป็นเป็นเขาเรียกอะไรล่ะเป็นสำหรับสเปรย์ฉีดผมสีบลอนด์นะมาดามทำผมสีบลอนด์ผมเราจะได้ไม่เสื่อมนะคะเพื่อนๆตัวนี้นะคะ แล้วก็มาดามช๊อปปิ้งเยอะไหมเยอะเนาะเยอะนะ อันนี้เป็นวิตามินที่มาดามทานโอเคอันนี้เรามาเริ่มสู่สายสายวิตามินกันละสายวิตามินสายวิตามินนะคะที่มาดามทานก็เป็นตัวนี้นะคะเป็นของ Doctor Jacob นะคะ เขาบอกว่าเวลาเราทานเนี่ยมันจะช่วยเลือดเนี่ยหมุนเวียนในร่างกายดีแล้วระบบต่างๆเนี่ยปรับระบบในร่างกายเราทั้งทั้งกล้ามเนื้อทั้งทั้งระบบในร่างกายเนี่ยมันดีมากมาดามขอ confirm ว่ามันดีจริงๆเพื่อนๆนะคะเนี่ย กินตัวเดียวแล้วอยู่เลยนะคะกินตัวเดียวแล้วอยู่เลยเดี๋ยวมาดามให้ดูเม็ดนะเห็นไหม กินวันละสองเม็ดนะคะกินวันละสองเม็ดซึ่ง ซึ่งอะไรซึ่งถ้ากินวิตามินเยอะมันก็ไม่ดีต่อร่างกายนะมาดามอันนี้มันก็จะมีอะไรเพื่อนๆดูซิมีแคลเซียมนะคะมี เห็นไหมมีแมกนีเซียม มี zinc มีวิตามินซี มีวิตามินดี เห็นไหมมีครบเลยในหนึ่งแท็บเล็ตเพื่อนๆ ซึ่งกินตัวนี้แล้วรู้สึกว่ามันดีสำหรับเรานะ ด้วยวัยเราด้วยอะไรด้วยเนี่ย เราต้องทานวิตามินเสริมนะ เพิ่มข้อขากระดูกเรา เพิ่มน้ำมันรูมาตอย เพิ่มระบบในร่างกายเราทำงานดีขึ้น ซึ่งมาดาม confirm ว่ามันดีมากๆนะคะ อันนี้นะคะ เพื่อนๆลองลอง search ในอินเทอร์เน็ตดูเนาะ มาดามไม่ได้สปอนเซอร์อะไรจากเขานะคะ โอเค โอเค เรามาเริ่มอีกสามยังไม่หมดนะคะว้ายสิบเอ็ดนาทีแล้วอะไรเนี่ย ไวมาก มาทำพูดแบบว่า <laughs> ตายแล้วตายแล้วนี่ยังมีอีกนะ ที่จริงอยากจะโชว์เครื่องสำอาง อยากจะโชว์แป้ง อยากจะโชว์อีกแต่ว่า วันนี้เอาแค่แค่เป็นคร่าวๆก่อนเนาะ อันนี้เป็น Imedeen ค่ะนะคะ เป็น Imedeen Time Perfect นะคะ เป็นสำหรับผู้หญิงวัย สี่สิบ บวก แต่เราก็ทานได้แล้วแหละเพื่อนๆนะคะ ทานได้แหละถ้าใครจะรู้ว่า Imedeen มันจะดีมากๆนะ มาดามแกะให้ดูเห็นไหมคะ เป็น Imedeen สีเหลืองนะคะสำหรับผู้หญิงวัย สี่สิบ ขึ้นไป ซึ่งมันจะทำให้หน้าเราเนี่ย bright ขึ้น หน้าเราสวยขึ้นนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ทำให้หน้าเราแบบอิ่มเอิบอิ่มน้ำขึ้นนะคะเพื่อนๆทำให้หน้าดูผิวเราจะเนียนขึ้นนะ เป็น Time Perfect นะคะ เดี๋ยวมาตัดให้ดูนะคะ มันจะมีกล่องนึงกล่องสีม่วง กล่องสีม่วงนั้นก็จะทำมีเพิ่มฮอร์โมนให้เรานะ แต่ว่ามาดามกินช่วงนี้มาดามขอกินกล่องสี สีสีเหลืองแล้วกันนะคะเพื่อนๆนะคะ เห็นไหมอันนี้เป็นในลักษณะลักษณะประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ เป็นสำหรับ เห็นไหมเขาบอกว่าสำหรับเพิ่มให้ผิวแข็งแรงขึ้นสำหรับผิวที่มีริ้วรอยก็จะจะหายไปนะคะเพื่อนๆนะคะเห็นไหมคะอันนี้เป็นในลักษณะสองเดือนนะคะกินวันละสองเม็ดนะคะเพื่อนๆเป็นสองเดือนนะคะกินสองเดือนนะคะเห็นไหมกินวันละสองเม็ดนะมาดามทานเห็นไหมคะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะยังไงก็ไปหาเอาเราต้องทานนะเพื่อนๆนะคะว่า Imedeen เขาก็ดังอยู่แล้วเรื่องนี้นะเพื่อนๆนะคะก็ไปหาเอาดูเนาะอันนี้สำหรับมาดามที่มาดามชอบมากๆเลยนะมาดามมีไม่ขาดบ้านเลยต้องมีตัวนี้นะคะแล้วมันจะมีแบบดื่มด้วยเดี๋ยวหลังมาดามมารีวิวแบบดื่มด้วยนะคะโอเคใกล้จะหมดหรือยังใกล้จะหมดหรือยังยังไม่หมดนะอันนี้เป็นครีมกันแดดอันนี้เป็นครีมกันแดดที่มาดามเพิ่งได้มาใหม่นะคะเป็นครีมกันแดดที่มาดามที่ได้มาใหม่นะคะเป็นเห็นไหมคะเป็นซินเซลนะคะเป็น Skin Cellulite นะคะเพื่อนๆนะคะเห็นไหมอันนี้นะคะมาจากฝรั่งเศสเลย Made in France นะคะเพื่อนๆแบรนด์นี้นะมาดามซื้อมาในราคาก็ดีอยู่ซื้อมาในราคาเท่าไหร่ห้าสิบบวกอ่ะอันเนี้ยแบบห้าสิบบวกเลยอ่ะอ่ามันก็จะดีแล้วมันไม่เหนอะหน้านะคะมาดามไม่เหนอะหน้าแล้วก็มาดามชอบแบรนด์นี้มากเรื่องของเรื่องเห็นไหมคะนี่คือแบรนด์ของเขาเพื่อนๆเห็นไหมคะอ่ามาดามแกะให้ดูเลยนะคะแกะให้ดูกันเห็นเห็นว่ามาดามไม่ได้แอบนะตายแล้วเห็นไหมหลอดก็หลอดก็เท่านี้นะคะหลอดเป็นสีอย่างนี้เงินเงินอย่างนี้เห็นไหม เห็นไหม แล้วมันจะไม่เหนอะหน้าครีมกันแดดมันไม่เหนอะหน้าเห็นไหมดูเดี๋ยวให้ดูเห็นไหมเป็นสีขาว เห็นไหมคะเดี๋ยวเป็นสีขาว เห็นไหมทาให้ดูเห็นไหมเบามากเห็นไหมแล้วผิวผิวแบบว่า อย่างเงี้ยทำให้หน้าผิวผิวเราดีขึ้นด้วยเห็นไหม ไม่มีกลิ่นเลยนะเพื่อนๆมาดามชอบมากเขาบอกว่าตัวนี้นะคะดีกว่า counter brand อีกหลายๆยี่ห้อเลยซึ่งทาแล้วมันไม่หนักหน้าด้วยเพื่อนๆมาดาม confirm มาดามครีมแบบว่า ติดแบรนด์นี้มากนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดามจะมารีวิวผลิตภัณฑ์แบรนด์นี้อีก เซรั่มเขาดีมากๆเดี๋ยวมาดามมารีวิวมาดามใช้ไปแล้วดีมากๆเดี๋ยวมาดามมารีวิวแบรนด์นี้อีกเป็นเซรั่มของเขานะคะเพื่อนๆโอเคนะคะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะคะว่าแบรนด์นี้นะคะชื่อ ชื่อนี้นะคะโอเคเราไป search เอานะคะเพื่อนๆนะคะยังไงก็อ่ะตัวสุดท้ายที่มาดามจะนำเสนอ ตัวนี้แพงมากตัวนี้แพงมากเลยตัวนี้แพงมากแพงเวอร์เวอร์ มาดามแล้วเขาแพ็คมาอย่างดีด้วยเห็นไหม ตายแล้วดูซิเนี่ยตัวนี้แพงมากๆเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดามแกะออกมาก่อนเดี๋ยวมาดามแกะออกมาก่อนแกะกันให้เห็นตรงนี้เลยนะคะแกะกันเลยนะคะไม่ได้ว่า แกะกันเลยอุ้ยดีใจมากเลยตัวนี้เคยกินมาสองครั้งละตัวนี้นะคะเคยกินมาสองครั้งละ ซึ่งเขาให้กินเดือน ทุกเดือนอ่าสามเดือนครั้งหยุดหนึ่งอ่ะ ทุกสามเดือนนะคะกินทุกสามเดือนนะคะกินทุกสามเดือนโอเคมันชื่ออะไรอ่ะ Beauty นะคะเป็นของฝรั่งเศสนะคะเป็นคอลลาเจนนะคะห้ากรัมแล้วก็เขาบอกว่าสำหรับดีท็อกนะคะเห็นไหม เห็นไหมเขาบอกว่า สองปีภาษาฝรั่งเศสทั้งหมดเลย Beauty จะทำให้คุณรู้สึก สึกผิวของคุณนะคะจะรู้สึกได้ว่ามี firm ขึ้นนะคะริ้วรอยของคุณก็จะหายไปแล้วก็จะเพิ่ม antioxidant ให้กับผิวของคุณนะดูสิบุญบาปเพื่อนๆ บุญบาปยังไงล่ะ ยังไงล่ะเขาบอกว่า พอทานนี้ปุ๊บนะพอหมดอันนี้แล้วเนี่ยเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวเอาให้ดูเห็นไหมเขาบอกว่าเห็นไหม collagen is natural component the skin เห็นไหมเขาบอกเห็นไหมส่วนผสมเขามีคอลลาเจนนะทำให้ผิวคุณดีขึ้นทำจาก เปลือกสนฝรั่งเศสนะคะเห็นไหมคะมี zinc มีวิตามินซีด้วย ซึ่งกล่องนี้นะคะมาของคนบอกว่าแพงมากมาแล้วก็ซื้อมาแล้วแพงอ่ะเพื่อนๆเกือบ สองพันห้าร้อย เกือบ สามพัน บาทไทยนะอันนี้เกือบ สามพัน บาทไทยนะ ซึ่งเห็นไหมดีมากๆเพื่อนๆนะคะแล้วก็เวลาทานเนี่ยเดี๋ยวมาดามแกะให้ดูทานวันละหนึ่งแคปนะหนึ่งหนึ่งอันนะเพื่อนๆสิบสี่วันนะมันจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวมาดามแกะกล่องก่อนแกะกล่องก่อน เห็นไหมนี่มันจะเป็นอย่างนี้เลยเป็นชูดอย่างนี้ให้คุณ เห็นไหมมันก็จะเป็นชูดวันอย่างนี้ให้คุณเห็นไหม เนี่ยสิบสี่วันนะคะเพื่อนๆมันเป็นดีท็อกสำหรับผิวของคุณคุณทานตัดทานครับเพื่อนตัดดื่มตัดดื่มนะมันทำให้ผิวคุณเนียนขึ้นจริงๆเนียนขึ้นแล้วก็เหมือนกันเป็นการดีท็อกผิวไปในตัวนะคะยังไงก็เดี๋ยวมาดามจะทานสิบสี่วันเดี๋ยวมาดามมาบอกผลมาดามทานเคยทานมาปีนึงมาดามทานสามกล่องปีละสามกล่องเท่านั้นนะเพื่อนๆถ้าใครอยากรู้อะไรเดี๋ยวมาดามตอบเอาตอบให้นะปีละสามกล่องนะ ปีละสามกล่องนะคะ อันนี้นะคะเพื่อนๆนะคะ ให้รอยสิวหายให้ผิวคุณดีขึ้นทำให้ผิวคุณแข็งแรงขึ้นอย่างเงี้ยเห็นไหมแล้วมันอยู่ได้สองปีนะเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม จากฝรั่งเศสถ้าไม่ฝรั่งเศสแล้วมันจะดีนะเห็นไหม โอเคนะคะมาดามไปแล้วนะขอขอบคุณเพื่อนที่ติดตามมาดามแล้วก็อย่าลืมนะคะว่าเราต้องทานอาหารที่ดีสุขภาพจิตต้องดีแล้วก็ต้องบำรุงจากภายในสู่ภายนอกแล้วก็มาดามขอ confirm ว่าสิ่งที่มาดามรีวิววันนี้คือมาดามไม่มีสปอนเซอร์นะมาดามซื้อมาเองนะมาดามขอนำเสนอเลยนะมาดามครีมนำเสนอเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ อันนี้คือมาดามนำเสนอมากๆนะคะเพื่อนๆนะคะตัวนี้นะคะดีมากๆเพื่อนๆไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ